สวัสดีครับกับร้านว.ออโต้เซอร์วิสนะครับ วันนี้เรามาดู Mazda 2 Sky คันนี้นะครับ Mazda 2 Skyactiv คันนี้ กับปัญหา ที่ลูกค้าแจ้งมาคือมีเสียงดังช่วงล่างนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปไล่หาก่อนนะครับว่ามันดังยังไงนะครับ เสียงดังช่วงล่างมันดังอยู่กึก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 บอกนะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง test ขับกันนะ เพื่อจะได้รู้ว่ามันดังจุดไหนจะได้แก้ไขกันถูกจุดนะครับ ไปลองดูกัน Mazda 2 Skyactive นะครับผม อู่ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับซ่อม Ford Mazda ครับผม จำป้ายนี้ไว้เลยนะครับ อู่ว.ออโต้เซอร์วิสนะครับซ่อม Ford Mazda อยู่นครราชสีมานะครับ ก็สำหรับ Mazda มาได้เลยนะครับทุกรุ่น Mazda 2 ธรรมดา Mazda 2 Sky Mazda 3 Sky นะครับ CX3 CX5 นะครับเข้ากันมาได้เลย BT50 Pro นะครับเรายินดีแก้ไขปัญหาให้ท่านรับจบปัญหาให้ท่านได้นะครับ ส่วน Mazda 2 Sky กันนี้ไปลอง test กัน ว่ามันดังยังไงช่วงล่าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้ขอลองวิ่ง test ก่อนนะครับผมสำหรับ Mazda 2 Sky คันนี้ เดี๋ยวเจอปัญหาเราจะมารายงานกันนะครับว่า เสียงอะไรมันดังนะครับผม ก่อนซ่อมทุกคันนะครับ ทุกอาการเราก็ต้องมาทดสอบเทสขับกันทุกคันนะครับ เพราะว่า เพื่อให้รู้อาการเบื้องต้นของรถก่อนนะครับก่อนที่จะเริ่มทำ เพราะว่าบางครั้งเคยเจอปัญหานะครับ รถ มาไม่มีอาการนี้กลับไปก็มีอาการอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามาเช็คปั๊บรถไม่เคยเป็นอาการแบบนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย พอออกจากอู่ปั๊บแล้วมีอาการขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ยหรือว่ามาจับรถ จะขับรถกลับบ้านอ้าวทำไมเป็นแบบนี้แบบนั้นนะครับเราก็ต้องตรวจสอบเบื้องต้นกันก่อน นะว่า อาการรถตั้งต้นของรถก่อนที่เราจะซ่อมมาเป็นยังไงบ้าง นะระบบทุกอย่างระบบไฟ ไฟโชว์เพื่อลดปัญหาตรงนี้นะครับ นี่เราก็จะมา เทส ช่วงล่าง ลูกค้าบอกว่ามีเสียงดัง แต่ตอนนี้ขับมาเงียบกริบเลยครับไม่มีเสียงดังอะไรเลย ก็ ปัญหาแบบนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ หาเสียงดังเนี่ย เราไม่รู้จังหวะการดังของรถด้วยว่าดังตอนไหนเพราะว่า รถไม่ได้ใช้งานอยู่กับเราทุกวัน แต่ลูกค้าบอกให้หาก็ต้องหานะครับ ลองดูว่าจะเจอไหม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับรถคันนี้ โอ้ไม่มีหรอกครับ ไอ้ที่ดังตึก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 สงสัยเป็นเสียง ยาง ชนกับรอยต่อถนนมากกว่าครับอย่างนี้ แต่เขาบอกว่าเวลาตกหลุมนะครับเดี๋ยวเราลองตกหลุมกัน เสียงแปลกๆลองเดี๋ยวก็หาหลุมตกก่อน หรือไปหาลูกระนาดจ้ำเนินดูก่อน พยายามขับในที่มีหลุมเยอะๆมาเจอน้ำท่วมซะงั้นนะครับ ถนนเส้นนี้น้ำท่วมซะละ สวยเลยรถลูกค้ามาลุยน้ำซะงั้นนะ มีเสียงคลึกคลึกเล็กๆนะครับเวลาเจอแบบ หลุมแบบทีๆหน่อย ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่กระแทกหลุมแรงๆไม่ดังนะ หวังว่าไม่เจอน้ำลึกนะครับ หวังว่าไม่เจอน้ำลึกนะ เละเลย เดี๋ยวเราจะไปหาเนินระนาดจ้ำกันก่อนนะครับ เรามาลองดูขึ้นเนินระนาดกันนะครับ กึกกึกนิดนิดตอนกระแทกขึ้นเนินระนาด ถ้ากระแทกและดังอย่างนี้ก็ น่าจะเป็นเบ้าโช้คแล้วล่ะครับ กระแทกดัง ไม่ถือว่าดังเยอะนะครับแทบจะเป็นปกติด้วยซ้ำ แต่ได้ยินเสียงคลึกๆอยู่นะ ลองขึ้นแรงๆนะครับ แรงก็ ดังสถานทั้งคันแยกไม่ออกอีกเสียง ครับผมก็ Mazda 2 Skyactive นะครับก็ ตอนนี้เจอปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นปัญหาที่แหลกเสียนะครับที่เสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกอยู่นะครับ ลูกค้าก็เลย ให้เราดำเนินการ แก้ไขนะครับนี่ชุดแหลกนะครับ หลวมตรงบูชข้างในนะครับเวลาเลี้ยวจะเวลากระแทกอะไรมันจะดังกึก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 อยู่นะครับ ลูกค้าก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องไปด้วยเลยนะครับ กองเกียร์เอามันก็ถอดไปดิ ช่างเต้ยก็ทำหน้าที่นะครับ เป็นช่างมือใหม่ใจถึงนะครับหรือ Skyactiv เลยนะครับ ก็โอเค ถอดกองเกียร์มานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ใหม่ ดูสภาพน้ำมันเกียร์นะครับดำเลยนะฮะรถก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนถ่ายครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ลูกค้าไม่ทราบนะครับไม่ทราบข้อมูลเราก็ แก้ไขให้นะครับแก้ไขให้ใหม่ ก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ใหม่ทีเดียวเลยนะครับจบ นะครับสำหรับ Mazda 2 อันนี้ โอเคลูกค้าท่านไหนที่สนใจ เข้ามาใช้บริการนะครับสำหรับรถ Mazda ก็เรายินดีรับบริการทุกรุ่นนะครับ Mazda 2 Mazda 3 Skyactiv นะครับ CX-3 CX-5 มาได้เลยนะครับMazda BT50 Pro เข้ามาได้เลยเรายินดี รับจบครบทุกอาการนะครับสำหรับอู่ ว.ออโต้เซอร์วิส อู่ซ่อม ford mazda นครราชสีมานะครับ ก็คันนี้ก็ รออะไรอย่างเดียวครับตอนนี้ โอเค วันนี้คงจะไม่ทันแล้วละอะไรจะมาพรุ่งนี้นะครับก็จบคลิปประมาณนี้นะครับ